เมื่อทศกัณฐ์โมโหพิเภกเป็นอย่างมากถึงกับต้องตัดพี่ตัดน้องเพื่อเรื่องหอย พิเภกก็ต้องวิ่งแปรพักไปหากับพระราม แล้วก็ได้บอกกับพระรามว่าจะทำศึกสงครามเพื่อแย่งเอานางสีดากลับมา เป็นไงล่ะครับ นี่แหละสงครามรามเกียรติ์เกิดจากพิเภกประมาณ 90% สงครามระหว่างทศกัณฐ์กับพระรามนั้น ไม่ว่าทศกัณฐ์จะส่งทหารยอดฝีมือมาขนาดไหน ก็โดนแก้ทางไปได้โดยพิเภกอย่างทันควัน แถมเขายังช่วยส่งน้องชายเล็กอย่างกุมภกันย้ายเซิร์ฟไปเลยทีเดียว ไม่รู้พิเภกยักษาโหราธิบดีวางแผนอะไรไว้ ถึงได้คิดถอนรากถอนโคน กษัตริย์แห่งกรุงลงกาจนหมดสิ้น การศึกสงครามกับทศกัณฐ์กินเวลาเป็นเวลาหลายเดือน แล้วเราก็รู้อยู่แล้วครับว่าสงครามมันจบเช่นไร ฝ่ายที่เป็นผู้ร้ายอย่างทศกัณฐ์ไม่ว่าจะเก่งแค่ไหนก็ต้องพ่ายแพ้ สงครามให้กับพระรามและพิเภกและเมื่อสงครามสิ้นสุดลงไป พระรามก็แต่งตั้งให้พิเภกเป็นท้าวสิริวงศ์ของกรุงลงกา โดยมีมเหสีคือ นางตีชดาเป็นมเหสีฝ่ายขวา และนางมนโทเมียเก่าของทศกัณฐ์เป็นมเหสีฝ่ายซ้าย เป็นทรีซัมของพิเภกเลยทีเดียว ถือว่าเป็นการวางแผนมาตั้งแต่ต้นจนจบ เพื่อยึดกรุงลงกาของพี่ชายใหญ่นั่นเอง สุดยอดจริงๆพิเภกยึดได้ทั้งเมียทั้งเมือง แถมกำจัดน้องชายเล็กผู้เป็นเสี้ยนน้ำอีกต่างหาก